สวัสดีครับทุกคน วันนี้เนี่ยผมมีตัวอีกตัวละครหนึ่งที่ตัวละครพิเศษมากๆ เป็นตัวละครอีกตัวความลับของผมเลย เป็นตัวละครที่ผมเล่นเยอะที่สุดในเกมนี้นะครับสำหรับตัวละครอย่าง Riven เล่นตั้งแต่วันที่เข้าเลย เล่นแบบว่ามาตันแบบเร็วมาก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ก็มาเจ็ดแล้ว ประมาณนี้ เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่บอกได้เลยว่าเก่งแล้วก็เล่นสนุกมากๆครับถ้าเกิดนะ ก็วันนี้จะมาสอนเล่น Riven ครับ เป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวอย่างที่บอกไปว่าเป็นตัวละครที่เล่นส่วนตัวผมคิดว่าค่อนข้างที่จะมัน แล้วก็สามารถ flex ได้ สามารถเอาไปเล่นเลนบนก็ได้ หรือแม้กระทั่งแต่ป่าก็สามารถเล่นได้เช่นกัน ก็คลิปนี้จะมาสอนเล่น Riven คร่าวๆแล้วกัน ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมคลิปกันเลย สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ผมขอแนะนำ Index Game Center เป็นเว็บบริการเติมเกมที่มีเกมต่างๆให้ทุกคนเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น League of Legends อาร์ โอ วี Teamfight Tactics หรือ Wildrift และเกมดังอื่นๆอีกมากมาย มีโปรโมชั่นและข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับเกม หากเพื่อนๆมีคำถามหรือสงสัย สามารถทักไปที่ Index Game Center บริการรับเติมเกมราคาถูก เพจจริงผู้ติดตาม สี่หมื่น มีแอดมินคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะความสุขของลูกค้า Index พร้อมเปย์ ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน เรามาเริ่มกันที่ Passive ของ Riven ให้เข้าใจง่ายๆก่อน อันดับแรกก็คือทุกครั้งที่ Riven ใช้สกิลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสกิลหนึ่ง สอง สาม หรือว่า Ultimate นะครับ จะทำให้ Riven เนี่ยได้รับโบนัสความเสียหายโจมตีเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับทุกคน อ่ะผมให้ดูแป๊บนึงนะปุ๊บนี่ตีปกติครั้งแรกไม่มีอะไรเลยนี่เห็นไหมสี่เอ้ยหกสิบแปด แต่พอเราใช้สกิลหนึ่งปุ๊บ เห็นข้างล่างตรงเลือดไหมทุกคนมันจะมีสีเหลืองขึ้นมา พอเราตีเห็นไหมมันจะขึ้นเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดประมาณนี้ครับสำหรับสกิล passive ของ Riven เข้าใจง่ายมากๆครับทุกคนเห็นไหมพอไม่มีก็จะเจ็ดสิบเจ็ดแต่พอมีก็จะดีดไปร้อยเลยประมาณนี้ครับทำให้ Riven เนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องอาศัยการ cancel animation เยอะนิดนึงครับคือการใช้สกิลแล้วก็การกดโจมตีปกติไปในเวลาเดียวกันครับทำให้รีด damage ออกมาได้สูงสุดประมาณนี้เลยครับสำหรับ passive ของ Riven เข้าใจง่ายมากๆครับทุกคน ก็มาเริ่มกันที่สกิลหนึ่งของ Riven กันต่อเลยครับทุกคนสกิลหนึ่งของ Riven เนี่ยจะเป็นการกดใช้ได้สามครั้งนะครับจะเป็นการ ฟาดดาบไปข้างหน้าคนนี้หนึ่งสองสามรอบสุดท้ายเขาจะเป็นการยกให้ศัตรูลอยขึ้นเป็นระยะเวลาสั้นๆครับประมาณนี้คนหนึ่งปุ๊บ สอง สาม ประมาณนี้ครับสำหรับสกิลแรกของ Riven มันสามารถใช้ combo กับสกิล passive ได้อย่างรวดเร็วทุกคนเดี๋ยวผมทำให้ดูคือเราต้องกดสกิล หนึ่งแล้วก็กดโจมตีปกติในเวลาเดียวกันทุกคนมันจะเร็วมากๆเลยนะสมมติว่าผมกดตีหนึ่งครั้งอันนี้ทำให้ดูช้าๆกันปุ๊บสกิลหนึ่งตี สกิลหนึ่งตีสกิลหนึ่งตีประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการ combo ง่ายๆของสกิลหนึ่งแล้วเราก็เปลี่ยนทำให้มันเร็วเร็วขึ้นครับพยายามฝึกไปเรื่อยๆครับผมตีปุ๊บนี่ปุ๊บปุ๊บเนี่ยครับทุกคนมันจะแบบพอดีทันทีสามวิเนี่ยรีด damage มาได้เจ็ดถึงแปดร้อยก็ถือว่าเยอะมากๆครับสำหรับสกิลของ Riven แล้วก็รวมกับ passive ปุ๊บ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  ปุ๊บประมาณนี้ครับสำหรับสกิลหนึ่งของ Riven มาที่สกิลสองของ Riven กันต่อเลยนะครับทุกคนสกิลสองของ Riven เนี่ยจะเป็นการกดใช้และจะเป็นการ stun หมู่ครับทุกคนในระยะในระยะใกล้ๆของตัว Riven ครับทุกคนดูนะปุ๊บนี่จะมีวงกลมมา Riven จะยกดาบขึ้นแล้วก็ stun ศัตรูครับนี่เห็นไหมแล้วก็ติด passive ประมาณนี้เลยครับสำหรับสกิลสองของ Riven สามารถไปใช้ combo กับสกิลอื่นๆได้ครับสกิลหนึ่งปุ๊บ ตีปุ๊บเข้าไปปึ้มเห็นไหมแล้วเข้าไปตีปุ๊บนี่แล้วก็เข้ามายก จะมี stun สอง skill เลยครับสำหรับตัวละครอย่าง Riven ถ้าเราบริหารดีๆปุ๊บ นี่สองปุ๊บนี่เห็นไหมทุกคนนะเราใช้ skill หนึ่งรอบที่สามมายกปึ้มก็ใช้ skill สอง stun ต่อได้ครับ ก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun เนี่ยค่อนข้างที่จะนานมากครับสำหรับ skill หนึ่งแล้วก็ skill สองถ้า combo กันประมาณนี้เลย ก็มาที่ skill สามของ Riven กันต่อเลยนะครับทุกคน skill สามของ Riven เนี่ยจะเป็นการพุ่งตัวไปข้างหน้าแล้วก็ได้รับโล่มาครับทุกคนประมาณนี้ปึ๊บนี่แค่นี้เลยสำหรับ skill สามของ Riven เป็นอีกหนึ่ง skill อีกเช่นกันครับที่สามารถ combo กับ skill อื่นๆได้ไม่ว่าจะเป็น skill สองหรือ skill หนึ่งทุกคนนะใช้ skill สามเข้าไปแล้วก็ skill หนึ่งปุ๊บนี่เห็นไหมทุกคนเห็นปะ ก็จะได้ stack ของ skill passive มาด้วยครับประมาณนี้เลย สมมติว่าศัตรูอยู่ไกลแล้วก็ปุ๊บสามมาหนึ่ง อะไรทำนองนี้ได้หมดเลยครับส่วน combo ที่ผมจะใช้หลักๆเนี่ยก็จะเป็นใช้ skill สามเข้าไปแล้วก็ skill สองเช่นเนี่ย skill สองเราอยู่แค่นี้ใช่ไหมแต่ศัตรูอยู่ตรงนั้นเราใช้ skill สองไม่ถึงไปละเราใช้ skill สามแล้วก็กด skill สองเร็วๆทุกคน นี่ประมาณนี้ได้เลยครับ จะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่ทันตั้งตัวแล้วก็ stun ได้แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเช่นเนี่ยศัตรูอยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเรา skill สองไม่ถึงใช่ไหมเราก็ นี่ เข้ามาใส่เลยปุ๊บนี่เห็นไหม ปุ๊บนี่ตีปุ๊บเนี่ยแล้วก็ใช้ skill หนึ่งปุ๊บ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 อะไรทำนองนี้ครับสำหรับตัวละครอย่าง Riven ต้องอาศัยความเร็วในการเล่นนิดนึงนะการตัดสินใจการแบบเล่นให้มันจนชินมือเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากมากๆสำหรับตัวละครอย่าง Riven บางทีเราอาจจะกด skill หนึ่งก่อนแล้วค่อย skill สามส่วนบางทีอาจจะกด skill สามก่อนแล้วค่อย skill หนึ่งบางทีเราอาจจะกดสาม สองอะไรทำนองนี้ครับไม่บางทีเราก็หนีศัตรูปุ๊บเรากดสองปุ๊บแล้วเราก็กดสามหนีประมาณนี้ครับมันต้องอาศัยความแบบชำนาญค่อนข้างที่จะเยอะครับสำหรับตัวละครอย่าง Riven มันสามารถกดได้ทุกรูปแบบเลยครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นสาม สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สามอะไรทำนองนี้ได้หมดเลยครับหนึ่ง สอง สาม สาม สอง หนึ่ง สองอะไรทำนองนี้ได้หมดเลยครับสำหรับตัวละครอย่าง Riven พยายามเล่นให้ได้เยอะๆตัวละครอย่าง Riven อ่ะเราจะรู้ combo รู้วิธีการกดรู้วิธีการหนีรู้วิธีการเข้าประมาณนี้ครับสำหรับ skill สามแล้วก็วิธีการ combo เข้าของตัวละครอย่าง Riven ครับ ก็มากันที่ Ultimate ของ Riven กันต่อนะครับทุกคนจะเป็นการกดใช้ทำให้ Riven เนี่ยดาบของเขาเนี่ยดาบของ Riven เนี่ยจะกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งครับทำให้ skill ของ Riven เนี่ยแรงขึ้นครับแล้วก็ทำให้ระยะของ skill เนี่ยไกลขึ้นด้วยสำหรับ skill หนึ่งนะประมาณนี้ปึ๊บทุกคนจะเป็นการใช้เวลาเราจะสู้จริงๆสมมติว่าอยู่ใน fight อยู่อะไรเงี้ยแล้วพอศัตรูจะตายเนี่ยเราก็สามารถกด ultimate ได้อีกครั้งจะเป็นการปาดขึ้นพลังของดาบไปสังหารศัตรูยิ่งศัตรูเลือดน้อยเท่าไหร่โอกาสตายก็ยิ่งสูงมากขึ้นเท่านั้นครับทุกคนประมาณนี้เลยสำหรับ skill ultimate ของ Riven ครับนี่ และเมื่อศัตรูตายจาก skill ของเราเนี่ย เราก็สามารถใช้ Wind Slash ได้อีกครั้งก็คือการกดใช้ ulti แบบปาคลื่นพลังได้อีกครั้งหนึ่งประมาณนี้ครับสำหรับ ultimate ของ Riven Riven เนี่ย combo ง่ายมากๆครับทุกคนเวลาเราไม่มี ultimate เนี่ยเราก็ combo ปกติเลยส่วนเวลาเรามี ultimate เนี่ยก็แค่กด ultimate แล้วก็สามารถ combo แบบเดิมอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่เมื่อกี้ได้เลยว่า combo แบบไหนบ้างเช่นสมมติว่าศัตรูอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราเล่นเลนบนเนี่ยสมมติเรามาเลนบนแล้วกันฟึบ เราเห็นศัตรูแล้วเขาไม่เห็นเราเราสามารถกด ulti ไปแล้วปุ๊บนี่เห็นไหมใช้ skill สาม หนึ่งปุ๊บนี่เข้ามา combo ศัตรูประมาณนี้ได้ครับทุกคน แล้วพอศัตรูจะตายปุ๊บเนี่ยเราไล่ตีศัตรูไปปุ๊บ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 ศัตรูตายแล้วเราก็สามารถกด ultimate ซ้ำอีกครั้งหนึ่งได้ครับประมาณนี้เลยสำหรับวิธีการ combo คร่าวๆของ Riven พยายามเล่นให้ได้เยอะๆครับทุกคนเราจะรู้ combo เองอย่างเช่นนะสมมติอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้กด ulti ปุ๊บเรารู้แล้วว่าเอ้ย damage นี้ศัตรูตายแน่นอนของเรามีสามชิ้นศัตรูตายแน่ เข้าไปปุ่มปุ่ม combo ปึ๊บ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  ปึ๊บนี่อะไรทำนองนี้ครับพอศัตรูตายก็ค่อยกดอีกครั้งหนึ่ง Riven เนี่ยเป็นตัวละครที่ skill เนี่ย combo ค่อนข้างที่จะเร็วครับเห็นไหมทุกคนสังเกตดิ skill แบบว่า cooldown ค่อนข้างเร็วหกวิเองอะไรทำนองนี้ อันนี้ยังไม่ได้ออกของสักชิ้นเลยนะ ถ้าเรายิ่งออกของแล้ว cooldown เยอะเนี่ยครับจะทำให้ Riven เนี่ยสามารถใช้ skill ได้ต่อเนื่องมากยิ่งขึ้น แล้วก็ combo เนี่ยลื่นไหลกว่าเดิมมากยิ่งขึ้นครับประมาณนี้สำหรับตัวละครอย่าง Riven combo เนี่ยพยายามเล่นให้ได้เยอะๆอย่างที่บอกไปแล้วหลังจากนั้นเราก็จะรู้เองว่าเราควรจะออก skill ไหนก่อน skill ไหนหลัง ควรตีตอนไหนควรหนีตอนไหนใช้ skill หนีใช้ skill เข้ายังไง ประมาณนี้ครับสำหรับตัวละครอย่าง Riven นะ เดี๋ยวผมจะขอสาธิตวิธีการเข้าและวิธีการออกง่ายๆของ Riven ให้ดูแล้วกัน ถ้าเราจะเข้าไปหาศัตรูเนี่ยเราใช้ skill สามแล้วค่อย skill สอง ส่วนถ้าเราจะหนีเราก็ใช้ skill สองแล้วค่อย skill สามครับประมาณนี้ เช่นเนี่ยเราสู้ศัตรูใช่ไหมเราจะเข้าไปฆ่าศัตรูเนี่ยเราก็ใช้ ปึ้มเข้ามาละ ใช้ skill สองใช้ skill เอ้ยใช้ skill สามกับสองปึ้ม พอเราจะหนีเราก็เปลี่ยนจากสองเอ้ยเปลี่ยนจากสามเป็นสองปึ้มเห็นไหมเราก็หนีออกมาได้ stun ปุ๊บเด้งออกมาประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการ combo คร่าวๆของ Riven เราอาจจะใช้ skill หนึ่งเสริมไปด้วยก็ได้ ถ้าเราสมมติว่าเราเซียนแล้วนะทุกคนเนี่ยสามปุ๊บนี่หนึ่งมาปึ้มปึ้มเห็นไหมออกทำนองนี้ครับ นี่พอจะหนีก็สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งได้ประมาณนี้เลยครับสำหรับตัวละครอย่าง Riven เดี๋ยวเราไปดูกันที่ไอเทม rune แล้วก็สรุปกันเลยครับทุกคน มาที่ไอเทมและ rune ของ Riven กันต่อเลยนะครับทุกคนไอเทมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับไม่ตายตัวนะ ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นรองเท้าดูดเลือดอะไรทำนองนี้ครับถ้าเล่นในตำแหน่งป่านะจากนั้นก็จะมาเป็น Trinity Force ครับทำให้ Riven เนี่ยสามารถ passive ของเขาเนี่ยได้รับบวกพลังโจมตีมากขึ้นไปอีก แล้วมีความเร็วโจมตี มีพลังโจมตีอย่างที่ Riven ต้องใช้จริงๆ แล้วก็มีเร่ง skill ด้วยประมาณนี้ครับ แล้วก็เนี่ยเป็น Sundered Sky Death Dance ตัดเลือด Guardian Angel หรือถ้าแบบศัตรูมีตัวเวทเยอะก็อาจจะออกเป็น Maw of Malmortius เหมือนตัวอื่นๆได้ครับ มือแดงก็สามารถออกได้เช่นกันเวลากันตายนะประมาณนี้ Black Cape ก็สามารถออกได้ครับ Riven เนี่ยสามารถเปลี่ยนไอเทมเหมือน fighter ตัวอื่นๆได้เลยครับตามสถานการณ์ ไม่จำเป็นต้องออกตามนี้ทั้งหมดนะทุกคนแบบบางทีเราอาจจะเล่นเป็นโชจินก็อาจจะเล่นได้ แล้วก็เป็น Eclipse ก็อาจจะเล่นได้อยู่ประมาณประมาณนี้ครับ Black Cape ก็สามารถใช้ได้ในบางเกมเวลาเจอตัวหนาๆเยอะๆ หรือตาไหนเราเกิดมากๆเนี่ยก็อาจจะออกเป็น Trinity Force ก่อนชิ้นแรกเลย ก็สามารถทำได้เช่นกันประมาณนี้ครับสำหรับไอเทมของ Riven มีตัวโล่เยอะก็ออกตัดโล่ได้ประมาณนี้เลย ไม่เป็นจำเป็นต้องออกเหมือนก็ได้ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ครับ แต่หลักๆก็จะเป็นเนี่ยพวก Sundered Sky Death Dance ก็ได้ประมาณนี้ครับ ถ้าเจอตัวละครที่เป็นตัวละครกายภาพเยอะๆก็ออก Death Dance มาป้องกันได้ครับ ไอเทมแทงก็สามารถออกได้เช่นกันอย่างที่บอกไป เช่นอาจจะเป็น ฝั่งเนี่ยเวทเยอะมากๆ เราทนไม่ไหวจริงๆ ก็อาจจะออกเป็นกันเวทได้ครับ หรืออาจจะออกเป็น Amaranth Twin Guard ก็ออกได้เช่นกัน ประมาณนี้เลยสำหรับตัวละครอย่าง Riven Item ก็มาในส่วนของ rune กันต่อนะครับทุกคน rune เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น Conqueror ซะส่วนใหญ่ เพราะว่า Riven เนี่ยเป็นตัวละครที่ทำให้ Conqueror เนี่ยติดง่ายมากๆครับประมาณนี้ rune ต่อไปก็เป็น rune แดง แล้วแต่สถานการณ์เช่นกัน บางคนอาจจะเอาเป็น Brutal มา อาจจะเอาเป็น Gathering Storm อาจจะเป็น Triumph มาก็ได้อีกเช่นกันครับสามอันนี้สามารถเลือกใช้ได้เลย อันต่อไปก็จะเป็น Giant Slayer ครับประมาณนี้ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตีเร็วหรือแม้กระทั่งแต่ดูดเลือด แล้วก็อะไรนะ อันนี้ก็สามารถออกได้เช่นกันประมาณนี้ต้านทานสถานะก็ออกได้ครับ แต่ส่วนใหญ่เอามาฟาร์มเร็วๆก็จะเป็นความเร็วโจมตีซะมากกว่า ส่วน rune สุดท้ายก็จะเป็นพวก Overgrow อะไรทำนองนี้หมดเลยสำหรับตัวเล่นตำแหน่งป่า หรือเอาอาจจะชอบไล่ฆ่าไล่ฟันอะไรเงี้ยแล้วก็ออกเป็น Nimbus ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ แต่จะแลกกลับมาว่าจะบางหน่อยๆ แต่ว่ามีความเร็วเสริมมากยิ่งขึ้นทำให้ Riven เนี่ยสามารถปิด kill ได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ แต่ถ้าเอาชัวร์ๆเนี่ยก็เป็น Overgrow ดีกว่า เราฟาร์มไปเยอะๆเนี่ยเราก็จะมีเลือดมากยิ่งขึ้นประมาณนี้เลยครับสำหรับตัวละครอย่าง Riven ของ rune แล้วก็ไอเทมประมาณนี้ครับ มากันที่สรุปตัวละครของ Riven กันต่อเลยนะครับทุกคน Riven เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่บอกได้เลยว่าเล่นเนี่ยสนุกมากๆอย่างที่บอกไป แล้วก็ combo เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสลับซับซ้อนนิดหนึ่งมันไม่ได้เป็นตายตัวแบบตัวละครอื่นๆ เช่น แบบเข้าไปต้อง skill หนึ่งเท่านั้น เวลาจะออกต้อง skill สองเท่านั้น เวลาจะแบบหนีต้อง skill สามเท่านั้นอะไรทำนองนี้ Riven เป็นตัวละครที่สามารถประยุกต์ได้ทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการหนี การข้ามกำแพง การเข้าไป fight เข้าไปสู้ในวง fight เนี่ย ก็สามารถใช้ได้ทุก skill เลย อาจจะเป็น สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง แล้วพอเราจะหนีก็สาม หนึ่ง สาม เอ้ย สาม หนึ่ง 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 หนีอะไรทำนองนี้ได้หมดเลยครับสำหรับตัวละครอย่าง Riven ใครที่อยากฝึก Riven เนี่ยแนะนำให้เล่นแบบเล่นไปเลยทุกคนแบบว่าไม่ต้องสนอะไรเลย กดป่ากดบนก็เล่น Riven เล่น Riven เล่น Riven พอชำนาญแล้วเนี่ยมันจะรู้เองกับตัวเลยว่าเราต้องกด skill ไหนอะไรยังไง เป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่ควรฝึกไว้เวลาเราจะเล่น Cancel Animation ครับ เวลาเราไปเล่นตัวอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นผลดีไปด้วย เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยสามารถชินกับการใช้ Cancel Animation ได้มากยิ่งขึ้น ก็คือการกด skill แล้วก็กดโจมตีให้มันอย่างรวดเร็วหรือไม่ก็กดพร้อมกันอะไรทำนองนี้ทำให้เราเนี่ยสามารถรีด damage ต่อวิเนี่ยออกมาได้เร็วมากๆ แล้วก็สามารถทำให้ศัตรูเนี่ยตายได้เลยครับนี่ครับสำหรับตัวละครอย่าง Riven นะ ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนอีกครั้งครับ บ๊ายบาย